ไปเดอร์ สไปเดอร์แมนตอนที่สอง ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋อโอ้โอ้ยเออ เออเออเอออิงไอออกอ่ะ เอ้ย โอ้โอ้ชี่ คืออะไรอ่ะ ไหนบอกมาสิว่าใครเป็นคนจะก่อเรื่องจ้างให้แน่ ไอ้แมงมุมตัวนี้ใช่ไหมมา ไอ้กาก อืมอืม อืมอืม อืม นี่แหละ โอ้ย อืม อืมอืมอืมเอ้ยเอาถอยลูก อือโอ้ยโอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่ตายว่ะ มา เอาใช่ไหม มา เอ้ยอ่ะ เอาเฮ้ย เข้าไปในไฟซะละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย มันเริ่มก่อตัวแล้ว มันก่อตัวแล้ว เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เออเออโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี้นะเว้ย อยากตายหรือไงวะไอ้แมงมุมจ้า นี่แน่ เออเอออะไรอ่ะ โอ้ นี่แน่ เปียงไฟฟ้าเปียงเปียง เออ มา นี่แน่ ฮะ คิดว่าจะแน่กว่านี้ซะอีก เฮ้ย เอออะไรเนี่ย ขอครับตับ ฉันไม่ต้องการความขอบคุณของพวกนายฉันมีเรื่องที่จะต้องไปเคลียร์ ไป มา เอ็กพี ไปละลัน เฮ้ยอะไรอ่ะ เออเขาไปเนี่ยสีดำอ่ะ อืมต่อไปแล้วกัน จบ